ตำนานเทวดากลับใจ ในอำเภอเล็กๆแห่งหนึ่งของภาคกลางมีถนนสายเก่าตัดผ่านวัดโพลืม วัดที่ถูกปล่อยร้างมานานกว่า100 ปีเพราะเหตุการณ์ประหลาดที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง ว่ากันว่าเมื่อก่อนมีเทวดาผู้หนึ่งปกปักรักษาวัดแห่งนี้ทว่าเมื่อวัดถูกปล่อยทิ้งเทวดานั้นก็ไร้คนบูชาจิตค่อยๆเสื่อมกลายเป็นเทวดาผิดธรรมที่บิดเบี้ยวจากความศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นเงาเร่ร่อนที่ต้องการผู้สืบทอดเงา ชาวบ้านเรียกเงานั้นว่าเงาเจ้าวัด เหตุการณ์คืนหนึ่งของไหม หญิงสาววัย 30 ขับรถกลับจากเยี่ยมแม่ที่ต่างจังหวัดขณะผ่านถนนสายวัดโพลืมฝนตกหนักฟ้าแลบแล้วรถเกิดดับกระทันหัน เธอเห็นเด็กหญิงในชุดไทยเก่า ยืนกลางถนนยกมือไหว้น้ำตาไหลทั้งที่ไม่มีสีหน้าจากนั้นก็มียายแก่หลังค่อมอเดินออกจากป่าช้าข้างทางแล้วพูดด้วยเสียงแหบแห้งว่า หนูเอ้ย รีบไปก่อนที่เทวดาจะเห็นเงาเอง ไหมพยายามติดเครื่องอีกครั้งแต่ไม่ทันแล้ว บ้านเรือนลับกับรูปปั้นเงา เธอเดินหาความช่วยเหลือจนเห็นบ้านทรงไทยหลังหนึ่งเปิดไฟสว่างอยู่หลังวัด ภายในบ้านไม่มีคนแต่มีรูปปั้นเทวดาไทยหน้าขาวโพลนไม่มีลูกตาตั้งอยู่กลางห้องทุกเงาจากแสงตะเกียงล้วนขยับตามไหมอย่างผิดธรรมชาติ จากนั้นเงาของเธอหันกลับมายิ้มให้เธอ ในวัดร้าง เสียงเด็กโห่ระและเสียงสวดมนต์เบาๆดังออกมาจากศาลาวัดร้าง ชาวบ้านที่ขับผ่านพบรถของไหมจอดอยู่หน้าวัดวันรุ่งขึ้น แต่ไม่มีตัวไหม เหลือเพียงเงาของเธอที่ยังคงสะท้อนอยู่บนกระจกมองข้างของรถแม้ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นแล้ว จากตำนาน ว่ากันว่าเทวดาผิดธรรมในวัดโพจะเลือกเงาที่ไม่สะท้อนความกลัวมาแทนตนเพื่อที่เขาจะได้กลับไปเป็นเทวดาอีกครั้ง แต่จนวันนี้ไม่มีใครเห็นเทวดา มีแต่เงาของคนแปลกหน้าที่เดินเข้าไปในวัดแล้วไม่เคยออกมา